พระศรีธรรมรัตน์ พะยะค่ะ เจ้าจงนำลี้พล10,000เร่งตามไปให้ทัน ประชุมพลที่ด่านพระจารึกครานี้ เราจะเอาชัยเหนือพระยาระแวกให้จงได้
กับการเดินทัพในคราวนี้ครับด้วยเสด็จทางเรือพระยุหยาตราสู่จังหวัดสระแก้ว นะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจให้กับกองทัพเรือแห่งองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชอีกสักครั้งครับมา
เจ้ากรุง ชาอยุธยา ชาทรงยาตราทลา ลัย ทัพเรืออันเกรียงไกร หมายเอาชัยคืนธา นี รบกัน ชาทัพประแวก ชาก็พายแตกเมื่อไปตี โดยยุทธ วิธี สมเด็จพระ นเรศวร สักแก้ว ชาผ่องแผ้วพับชาสุขสงบ เรา สมัย อารยธรรม อำไพ เถลิงชัย นิรันดร ลูกเล่นไม่ได้